สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nitta USA ค่ะ มื้อนี้ค่ะฝนตกแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปชมต้นไม้รอบๆบ้านนะคะหลังฝนตกเขาจะชุ่มฉ่ำขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝนอยู่ฟลอริดานี่ สิตกบ่เลือกเวลาดอกค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ต้นหญ้าก็เริ่มเขียวชอุ่มแล้วนะ ดูป้านิดปลูก ใบ โหระพาจ้ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในกระถางเนาะ แล้วก็ป้านิดปั่นสมูทตี้กินทุกเช้าค่ะเพื่อนๆเป็นอาหารเช้าของป้านิดที่เหลือป้านิดก็เลยล้าง เครื่องปั่นนะคะแล้วก็เอามาลดน้ำต้นไม้พวกเนี้ย พวกเขาก็สิงามค่ะเพื่อนๆคือบ่ถิ่มไปให้เสียเปล่า พวกนี้ก็ได้กินน้ำค่ะ ต้นไม้พวกนี้ก็ได้กินน้ำ เฟิร์นนี่ก็ได้กินน้ำ เดี๋ยวป้านิดสิพาย่างไปเบิ่ง พื้นที่ในบ้านป้านิด บ่มีหลายดอกค่ะบ่มีที่เป็นพื้นที่ ที่สามารถปลูกพวกต้นไม้ต้นหยังไว้ ได้หลายมีแค่จังเสียค่ะ ริมรั้วจังสิต้นบักย่อมเนี่ยค่ะนี่ ปลูกต้นบักย่อมไว้ หญ้าก็เต็มอยู่ค่ะปานนี้ยังบ่ได้มาถอนอยู่ ต้นบักย่อมตอนแรกนะขึ้นประมาณคืบนึงนี่แหละค่ะเพื่อนๆบัดที่นี่ลุงเพิ่นถอนถิ่มไหมค่ะปานิดเสียดายไปคุยจากถังขยะมาเอาแล้วมาปลูกไว้คือเก่าน้ำตาตกเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ปานิดอุตส่าห์หามาปลูกซื้อมาตั้งแพงลุงเอาถิ่มเพราะว่าเพิ่นนึกว่าเป็นต้นหญ้าเนาะ <laughs> ผักอีเลิศหลายหลายค่ะเพื่อนๆเนี่ยใบชะพูนี่แหม่ 8-9 ปีที่แล้วอ่ะ พี่คนนึงเพิ่นเอามาให้เอามาฝาก ประมาณต้นสองต้นนี่แหละค่ะบาทที่นี่แพร่เต็มเบิดเลยค่ะแพร่เต็มเบิดเลย พุละตอนแรกปลูกไว้มุมพุ่น บาทนี้นี่เพิ่นแพร่มาฮอดเพียฮอดเพียฮอดเพียจักมาได้จังใดค่ะเพื่อนๆแพร่มาฮอดพี่แม่รอบบ้านเลยค่ะเพื่อนๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลย ปกติปานิดก็เอาสายยางมารดน้ำเอา จริงๆติดสปริงเกอร์ไว้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่า ลุงเพิ่นยังบ่เปิดให้เลยช่วงหน้านี้นะ อาศัยน้ำฝนดีกว่าประหยัดน้ำไปน้ำค่ะเพื่อนๆลิ้นมังกรนี่ก็ประโยชน์ของเขาคือฟอกอากาศเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้นโอ๊กด้วยค่ะนี่ บางดูคือมาเกิดในนี่อาจจะเป็นกระรอกค่ะมาปลูกให้ บางดูนี่ ต้นลำไยประณีตค่ะ ต้นลำไยป้านิดเฮ็ดจั่งใดเอาคันมันสูงมานี่เฮ็ดจั่งใด ป้านิดต้องหาพื้นที่คือไปปลูกข้างนอกแต่ว่ามันต้องขออนุญาต ทางหมู่บ้านนำเนาะค่ะก่อนที่สิเอาไปปลูกข้างนอกเพราะว่าเขาอยากให้บรรยากาศ ข้างนอกให้สวยงาม เขาย้านมันรก ป้านิดก็เลย ยังบ่ได้ไปขออนุญาตเขาอยู่ก็เลยทิ้งไว้จั่งซี้ซื่อๆ อันนี้ต้นดอกอินทวาค่ะ ตอนแรกมันน่ะให้ดอกงามงามดอกบัดทีนี้ป้านิด ตัดมันออกมันบ่เป็นพุ่มให้ไหมค่ะก็เลยพยายามตัดให้มันเป็นพุ่ม นี่ค่ะต้นบักมี่ป้านิดค่ะ ปลูกไว้หลังบ้านค่ะอยู่เมกาใหม่ๆอ่ะเพื่อนๆ ป้านิดก็พยายามตัดเพราะว่ามันสูงเดี๋ยวมันไป ทะลุ สกรีนป้านิดข้างบนเนาะ บาดที่นี่ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆเบิ่งดูนี่ ต้นลำไยค่ะ ต้นลำไยแหมกิ่งมันกิ่งอันเดียวเลยแหมค่ะเพื่อนๆสูงหลาย มันคือสูงชะลูดจั่งซี้บุนี่ สิเอาไปปลูกจั่งใด ต้นกำลังใหญ่คือกันแล้วค่ะ ต้นส่ำลำแขนแล้ว เอ้ยบักนัดก็พอบักนัด หนักหลายก็เลยเบิ่งดู หนักหลายก็เลยนอนเลย <laughs> นี่คือต้น พลูคาวนี่ก็ ตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นะมันเกิดอยู่หม้องเก่านี่แหละ ป้านิดก็เคยเก็บกินกับลาบกับ เอาไปใส่ลาบไปใส่ อ่อมแหมค่ะแซ่บแซ่บ หลายหลายจักมาจั่งใดงงคือกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถอนหญ้าให้เพิ่นก่อน หลายโพด พลูคาว เป็นสมุนไพรเนาะ เบิ่งดูต้นใหญ่อีหลีเดะค่ะ เพิ่นเป็นหมากตั้งแต่ต้นลำเท่าแขนนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เป็นหมากมาแหมให้ลูกมา 3-4 ปีละ อันนี้ก็ให้ลูกมา 2-3 รอบแล้วนี่ กำลังใหญ่ออกมาอีกบ่ตัดถิ้มค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้น ลิ้นจี่ของป้านิดค่ะ ลิ้นจี่ต้นสูงละเนี่ย สิท่วมหัวป้านิดละ งามหลายค่ะ เฮ็ดจั่งใดต้องหาต้องขยายคือเอาขุดไปไว้ข้างนอกคือกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเพิ่น ใหญ่มาบ่อยากตัดถิ้มนะ สิเอาไว้ให้มันเป็นลูก อันนี้คือต้นทับทิมของป้านิดจ้ะ เพิ่นก็เอนมาเพราะว่าหยังฮู้บ่ ลุงเพิ่นสิถอนถิ่ม เพิ่นเลยเอนมาจั่งซี้บ่ให้ถิ่มค่ะเพื่อนๆเพิ่นถอนบ่ออกน่ะนะ ก็เลยเพิ่นเลย give up คือบ่เอาแล้ว ขี้คร้านแล้วเพิ่นก็เลยปล่อยไว้จั่งซี้เลย กะว่าเพิ่นสิถอนถิ่มยามใดบุนี่บ่ทันได้ให้ลูกจักเทื่อแหมค่ะเพื่อนๆต้นทับทิมป้านิดแหมงามงามแต่ว่า บ่ให้ลูกจักเทื่อเฮ็ดจั่งใดเอา จิแม่นคือคนปลูก อันนี้เป็นยานางค่ะ ต้นยานางใบยานางค่ะเพื่อนๆงามงาม งามหลาย พู้นน่ะ บ่ค่อยได้เก็บกินหรอกค่ะพู้นน่ะเบิ่งดูใบชะพลูอ้อบ่ใบชะพลูแหมค่ะหลายให้หลายขาด ถอนถิ่มทุกปีค่ะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ข้างนอกค่ะ ต้น อิหยังเกาะ หมากแข้งไหมค่ะ บ่มีคนมาเก็บกินดกให้ดกขาด จนแก่ถิ่มเบิดละ ให้ต้นนั้นบักนาวป้านิดค่ะ ต้นบักนาวป้านิด ปีนี้เป็นปีที่เพิ่นให้ลูก ดกกว่าหมู่เลยค่ะตั้งแต่ปลูกมานี่ อันนี้ก็กำลังให้ลูกมาอีกแล้ว แต่ว่า อันนี้เป็นรุ่นที่สองเลยค่ะนี่รุ่นที่สอง ของปีนี้ เบิ่งดูล่ะใหญ่แล้วเด้บักนาวเนี่ย ใหญ่แล้ว กำลังสิได้กินแล้ว รุ่นแรกออกมาลูกออกมาดกดกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าบ่จับ แต่ว่าบ่จับ พอฝนตกมานี่เขาหล่นถิ่มเบิด ดอกมันน่ะ บัดปีนี้มีเด้อค่ะบัดทีนี้ ปีนี้ผัดให้ลูกอยู่ค่ะ ปีนี้ให้ลูกอยู่ 8-9ลูกอยู่เด้ 8-9ลูกอยู่ พอได้เก็บใส่ส้มตำอยู่เด้ อันนั้นก็เป็นข่าของป้านิดค่ะเพื่อนๆ ข่าก็ปลูกไว้มุมนี้ปลูกไว้ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาเทื่อแรกพู้นล่ะ ก็ขยายไปปลูกไว้ข้างนอกนำอันนี้เบิ่งดูบาดนี้ แม่นหยังรู้บ่ ใบเตยจ้ะเพื่อนๆใบเตย งามหลายอันนี้ได้มาจากร้านจากวัดไทยค่ะตอนมีเทศกาลอาหารไทยไหมค่ะ ป้านิดซื้อมาบัดทีนี้ มันก็เต็มขยายพันธุ์เต็มพู้นน่ะ กอบักใหญ่เดะ ป้านิดก็พยายามขยายใส่กระถางแล้วก็เอาไปแจกหมู่หลายต้นแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเงินเด้นี่ ต้นเงินก็งามงามดอกแต่ว่าอยู่ในกระถางน้อยโพด ป้านิดสิเอาไปลงดินจั่งใด ยามใดก็บ่รู้ มีแต่แพลนไว้ซื่อๆแต่บ่ทันได้เอาไปลงจักเทื่อค่ะ